แตกต่างระหว่างวัยลีลาศเป็นกีฬาที่มีการ เล่นทุกช่วงอายุ
9แยกชิดถอยขวา
คุณผู้ชมคะวัยที่แตกต่างไม่ใช่อุปสรรคในการเล่นกีฬา แล้วปัจจุบันนี้มีกีฬาอยู่มากมายหลากหลายชนิดที่คนต่างวัยแต่มีความสนใจตรงกันค่ะ นี่แหละค่ะคือเสน่ห์ของการเล่นกีฬานอกจากเราจะได้มาออกกำลังกายเพื่อรักษาสุขภาพแล้ว ยังได้มาพบปะพูดคุยกับเพื่อนฝูงในสังคมของคนรักสุขภาพอีกด้วยค่ะ บรรยากาศยามเย็นของทุกๆวันประชาชนจะเดินทางมาออกกำลังกายที่ศูนย์กีฬารามอินทรานี้เป็นจำนวนมาก เนื่องจากศูนย์กีฬาแห่งนี้มีสถานที่กว้างขวางมีชนิดกีฬาที่หลากหลาย รองรับการออกกำลังกายสร้างสุขภาพที่ดีของคนกรุง และนี่นะคะก็คืออีกหนึ่งครอบครัวต่างวัยแต่ว่ามีหัวใจชื่นชอบกีฬาเดียวกัน กีฬาแบดมินตันนั่นเองค่ะ
แม่ทำดีๆ
ต้องถามก่อนเลยนะคะ ทั้งคุณแม่แล้วก็คุณลูกทั้งสองคนด้วย อะไรคือเสน่ห์ของกีฬาแบดมินตันคะ
อ๋อเริ่มแรกเลยก็เพราะว่าน้องชอบค่ะชอบกีฬาแล้วคุณแม่ก็อยากจะสนับสนุนอยู่แล้วอะนะคะเพราะว่าเขาได้มีเวลาได้มาออกกำลังกายพัฒนากล้ามเนื้อต่างๆเงี้ยค่ะก็เลยได้พามาเล่นที่สนามแห่งนี้ค่ะ
อ๋อ อืม ก็จำเป็นเหมือนกันนะคะ เพราะว่าบางทีเด็กๆอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเขาได้มีที่ที่ให้มาออกกำลังกายเนี่ยเขาจะมีพัฒนาการที่ดีขึ้น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
แล้วชื่นชอบอะไรเป็นส่วนตัวเรื่องของแบดมินตันคะ
ชื่นชอบอะไรคะหือ
ชอบตีแบด
ชอบไม่ชอบค่ะชอบตีแบดก็คือเหมือนได้มีเวลา
ชอบตีแบดค่ะ
ในครอบครัวได้มาใช้ร่วมกันอย่างเงี้ยค่ะทุกเย็นอย่างเงี้ยค่ะ
ได้ออกกำลังกายด้วย ได้มาใกล้ชิดกันด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มาบ่อยไหมคะ มาตีแบดบ่อยไหมคะ
บ่อยมาก
บ่อยมากค่ะเพราะว่าชอบแล้วก็เราก็จะหากิจกรรมให้ลูกทำอย่างเงี้ยค่ะแล้วบ้านก็อยู่ใกล้
เหรอคะ โอ
ค่ะ
้
ก็เลยได้ค่ะพาลูกมาเกือบทุกวันวันเว้นวันประมาณเนี้ยค่ะ
ดีมากค่ะ แสดงว่าจริงๆ นอกจากจะมีความชื่นชอบในกีฬาแบดมินตันแล้ว อีกสิ่งหนึ่งที่เป็นแรงจูงใจเลยก็คือมันสะดวกมันอยู่ใกล้
ใช่ค่ะแล้วที่นี่ก็คือมีลานกิจกรรมทำหลายอย่างมากค่ะทั้งฟิตเนสแล้วก็มีวิ่งเพราะว่าคุณแม่ก็ชอบ้
โอ คุณแม่ชอบออกกำลังกายอยู่แล้ว
อยู่แล้วใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็จะมาทั้งเช้าทั้งเย็น
อืม
ค่ะ
แล้วความประทับใจที่มีต่อศูนย์กีฬาแห่งนี้ล่ะคะคุณแม่
อ๋อก็รู้สึกดีค่ะที่กรุงเทพเราเนี่ยมีศูนย์กีฬาให้ประชาชนได้เข้ามาใช้อะนะคะมีกิจกรรมหลายอย่างเลยแล้วที่สำคัญคืออย่างเรามาคนเดียวอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะมาเจอเพื่อนใหม่ที่ได้มาทำกิจกรรมร่วมกันได้มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในเรื่องของกีฬาแล้วก็ความถนัดแล้วก็ ในเรื่องของ เขาเรียกความเก่งอะค่ะของการเล่นแล้วเราก็เหมือนขอคำแนะนำเขาได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมก็เป็นสังคมแห่งการแบ่งปันด้วย
ของ ใช่ค่ะอย่างเนี้ยลูกสองคนเนี้ยเราก็จะมีเหมือน คุณลุงคุณเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เขามาขอแจมด้วยอย่างเงี้ยค่ะเราก็ได้ฝึกฝีมือฝึก กีฬาไปในตัวด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ได้เรื่องออกกำลังกายได้เรื่องสังคมได้เรื่องเพื่อนใหม่มีสังคมดีๆด้วย
ได้เพื่อนใช่ค่ะ ใช่ค่ะอืม
โอ้โฮแสดงว่าที่นี่นี่ครบวงจรเลยจริงๆค่ะ
<chuckles>
อีกหนึ่งชนิดกีฬาที่ได้รับความนิยมจากทุกเพศและทุกวัยนั่นก็คือกีฬาฟุตบอลนั่นเอง ซึ่งศูนย์กีฬาแห่งนี้ก็มีสนามบอลที่กว้างใหญ่และได้มาตรฐานเป็นอย่างมาก
ทำไมอยู่ดีๆโค้ชถึงมาสอนที่นี่ได้อะคะ
ก็เริ่มต้นจาก เมื่อ 10 กว่าปีก่อนนะครับก็เริ่มจากลูกชายยังเล็กๆอยู่
ค่ะ
7-8 ขวบนะฮะ
อ๋อค่ะ
สมัยนั้นช่วงนั้นมันรู้สึกว่าจะมีร้านเกมเยอะนะฮะเด็กๆที่ผู้ปกครองไปทำงานแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเอาเด็กไปไว้ที่ไหนก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะไปฝากไว้ที่กับเจ้าของร้านเกมทำให้เด็ก
อืม อา ติดเกม
ติดเกมผมก็เลยพาเด็กๆออกมาตั้งเป็นทีมเอามาฝึกสอนฟุตบอลนะฮะ8 ขวบ 7-8 ขวบ
อ๋อค่ะ
รุ่นเล็กล่าสุดนะฮะรุ่นนี้7
อืม
ขวบ 7 ขวบนี่ก็12 ขวบนี่ก็มาประมาณ 4-5 รุ่นได้แล้วครับ
ชอบเล่นฟุตบอลไหมคะ
ชอบครับ
ชอบเล่นฟุตบอลแล้วมีนักกีฬาในดวงใจไหมนักกีฬาฟุตบอลที่เราชอบมาก
มีครับ
ใครคะ
โรเบโต คาร์ลอสครับ
อ้าวแล้วทีมที่ชอบล่ะทีมเดียวกันเปล่า
แมนยูครับ
วัยที่แตกต่างเนี่ยมันเป็นอุปสรรคในการเล่นกีฬาอย่างฟุตบอลไหมคะ
วัยที่แตกต่างเป็นอุปสรรคหรือไม่ คิดว่าไม่นะฮะเพราะว่า เราแต่ละวัยแต่ละช่วงที่เราทำการเรียนการสอนการฝึกการซ้อมนะฮะก็รุ่นเล็กๆนะฮะ 5-6 ขวบเราก็จะสอนให้รู้จักวิ่งรู้จักสเต็ปเท้านะฮะส่วนโตขึ้นมาหน่อยอย่างเล่นได้อย่างนี้อย่าง 7-8 ขวบที่เล่นได้แล้วนะนี่ก็ผ่านไป1 ปีนะฮะก็สามารถที่จะ skill บอลได้เลี้ยงบอลได้แล้วก็สามารถที่จะ ทำประตูได้นี่ก็ขึ้นมาเล่นอีกชุดหนึ่งนะฮะส่วนชุด โตขึ้นมาหน่อยชุด12 ปีนี่ก็เขาก็จะมีการพัฒนาขึ้นมาตั้งแต่เขาเล่นเล็กๆมาแล้วนะฮะ
สังคมแห่งการรักสุขภาพทำให้เราได้เจอเพื่อนใหม่เยอะแยะมากมาย อีกหนึ่งกิจกรรมนันทนาการดีๆของศูนย์กีฬารามอินทรานั่นก็คือการเต้นลีลาศซึ่งในช่วงเย็นๆของทุกวันบรรดานักลีลาศตัวตึงตัวเต็งในย่านนี้ก็จะออกมาขยับสะโพกโชว์ความพริ้วไหวไปกับเสียงเพลง
ทำไมถึงมาสอนลีลาศที่นี่ได้คะ
เดี๋ยวต้องยกคำถามนี้ให้กับครูเอ็กซ์
อางั้นให้ครูเอ็กซ์ตอบเลยค่ะว่าทำไมอยู่ดีๆถึงมาสอนลีลาศให้กับ
ศูนย์กีฬาที่นี่ใช่ไหมคะ
คุณพ่อ
สมาชิก ที่อยู่ในวงการนะครับรู้จักผมอยู่แล้วแล้วเขาเนี่ย
อาค่ะ
พื้นเพเขาอยู่ละแวกนี้ เขาก็ ชวนให้ผมเนี่ย
แนะนำกันมา
เอ้ยลองมาสมัครที่นี่หน่อยเพราะว่าอยากจะเรียนกับผมใช็
อ๋อเรียนกับครูเอ กซ์อ่า
ผมก็เลยมาสมัครแล้วก็ได้มาสอนที่นี่ครับ
แสดงว่าที่นี่เนี่ยพื้นฐานก็คือมีกลุ่มคนที่ชอบเต้นลีลาศอยู่แล้ว
ใช่ใช่
แล้วตอนนี้ล่ะคะครูเอ็กซ์มีคนมาเรียนลีลาศเยอะไหมคะ
เยอะไหมเยอะครับ เยอะไหม
เยอะนะคะ เฉพาะที่ศูนย์กีฬารามอินทราเนี่ย เราจะมีสอนลีลาศทั้งหมดเลย 7 วัน 7 วันนี้จะมีลีลาศทุกวันช่วงเย็นนะคะ
โอ้
แต่เฉพาะของครูเอ็กซ์เนี่ยก็จะเป็นวันจันทร์และอังคาร
ฟังแบบนี้ปุ๊บแล้วอยากลองมากเลยค่ะแต่ว่าถ้าสมมติว่าไม่เคยเต้นมาก่อนเลยอย่างเงี้ยค่ะคุณครูทั้งสองท่านจะมีอะไรแนะนำบ้างไหมคะสำหรับใครที่ไม่เคยมาเต้นที่นี่เลยอะค่ะ
ครับก็เราจะมี figure นะครับหรือว่า step พื้นฐานสำหรับสมาชิกที่
อา
เพิ่งหัดเริ่ม
ค่ะ
เต้นนะครับ
เป็น basic ง่ายๆสำหรับเป็นการหลอกให้เข้ามาเต้นรำกันก่อน
อืม แล้วพอติดปุ๊บก็จะมาเป็นสมาชิกที่นี่
ค่อยๆใส่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
นี่ต้องขอลองแล้วค่ะ
จังหวะวอลซ์ง่ายๆเลย ซึ่งเป็นเขาเรียกว่า basic square นะคะ step ของจังหวะวอลซ์นี่จะเป็นก้าวแยกชิด ถอยแยกชิด basic square ก็ตามนี้เลยนะคะ
อา
เป็นเต้นเป็นสี่เหลี่ยม วันนี้เราจะให้น้องกู๊ดเนี่ยเริ่มต้นด้วยการก้าวเท้า ซ้ายขึ้นหน้า
ซ้าย
แล้วถอยหลังด้วยเท้าขวา
ขวา
โอเค ก้าวเท้าซ้ายขึ้นหน้านะคะ
ค่ะ
ก้าวแยกชิด ถอยแยกชิด ก้าว ถอย เป็นไง แป๊บเดียวเต้นเข้าจังหวะได้ด้วย one two three four five six one ตัวตรงๆ ยกตัวตรงๆนะคะ ใช่ คอสุดคอยาวๆ one นี่คือ basic ง่ายๆ
อยากจะบอกว่าพอได้มาเต้นลีลาศแล้วคำว่ากรุงเทพต่างวัยแต่หัวใจเดียวกันนั้นมีจริงค่ะ พอได้มาเห็นสังคมลีลาศของที่นี่แล้วรู้สึกประทับใจมาก พี่ๆทุกคนในนี้เป็นกันเองสุดๆค่ะ
เมื่อสักครู่ได้ลองออกสเต็ปลีลาศไปแล้วเป็นไงบ้างคะคุณครูถือว่าผ่านไหมคะสำหรับการเรียนครั้งแรก
ครั้งแรกถือว่าผ่านนะคะ เหมือนคุณกู๊ดจะมีพรสวรรค์อยู่ในตัวด้วยไหม
อ
วันนี้เราสอนืไปแค่ basic square 49 เองนะคะ
ม แสดงว่า
คุณกู๊ดก็ทำได้ดีเลย
เป็นกำลังใจให้อยากกลับมาเรียนที่นี่อีกนะคะ
ค่ะ
แล้วอย่างนี้ค่ะคุณครูในเรื่องของการเต้นลีลาศเนี่ยค่ะเรื่องของวัยเนี่ยความแตกต่างระหว่างวัยจะเป็นปัญหาไหมคะ
ความแตกต่างระหว่างวัยลีลาศเป็นกีฬาที่มีการ เล่นทุกช่วงอายุตั้งแต่สตาร์ท
อืม
6 ขวบก็เต้นได้แล้ว ปัจจุบันนี้อ้อยยังสอน นักเต้นรำอายุ 96 ใช่
96 โอ้โฮ
สอนตั้งแต่ 6 ขวบ 11 ขวบ 20 96 เพราะฉะนั้นลีลาศเนี่ยเป็นกิจกรรมเข้าจังหวะ คุณยายกับคุณหลานเข้าใจจังหวะตรงกันนะคะ
อา
เข้าใจดนตรี เข้าใจเพลง เราก็เต้นด้วยกันได้ อายุไม่เกี่ยวค่ะ ถ้าใจชอบนะคะ ได้
ทุกอย่างขึ้นอยู่ที่ใจ
ใจและความชอบค่ะ
แสดงว่าจริงๆแล้วนะคะทุกกีฬาเลยเนี่ยไม่มีเรื่องของเส้นที่ให้แบ่งกันระหว่างวัยทุกเพศทุกวัยสามารถเล่นได้ทุกกีฬาขึ้นอยู่กับว่าเราชื่นชอบกีฬาไหน
ค่ะ ใช่ ต้องค่ะ
วันนี้กูและครูอ้อยลาทุกคนไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยกองการกีฬา สำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยว กรุงเทพมหานคร